เดี๋ยวอาบีฉันอยากคุยด้วย
คุยทีหลังนะฉันมีธุระต้องรีบไป
นายนี่รีบตลอดเลยนี่มันสำคัญมากนะฉันต้องการคำแนะนำจากนาย
เขาพูดอะไรเนี่ยเขาอยากได้คำแนะนำใช่ไหม
เขาชอบถามนั่นถามนี่ถามเรื่องประชุมบางครั้งก็ขอเงินตอนนี้เขายังต้องการคำแนะนำอีกนะจะช่วยอะไร
นี่อาบีบอกหน่อยสิ ทำยังไงถึงจะให้ผู้หญิงสองคนทะเลาะกันได้
ก็ให้พวกเขานั่งด้วยกันสิ
เพื่อ
พวกเขาจะได้ทะเลาะกันเองไง อ้าว
ถ้านายเชื่อเขาจะไม่ได้อะไรนอกจากตลก แล้วสองคนนั้นเป็นใครมีลักษณะยังไงมันขึ้นอยู่กับเรื่องพวกนั้นด้วยนะ
อีกคนเป็นเมียฉันอีกคนเป็นแม่ฉัน
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
คนพยายามจะแก้ปัญหาความแตกต่างพวกเขาจะอยู่กันอย่างสงบแต่เขาอยากให้ทะเลาะกันบ้าแล้ว
นายพูดแบบนั้นเพราะว่านายไม่เคยรับมือกับพวกเขาพร้อมกันเนอะ
เขาพูดถูกนะถ้านายเข้าข้างเมียแม่ของนายจะรู้สึกแย่และถ้านายเข้าข้างแม่เมียนายก็จะเสียใจเหมือนกัน
นี่นายไม่มีแม่นะ
นั่นแหละฉันพูดลอยๆนะ
ในกรณีของฉันมันต่างออกไปเมื่อไรก็ตามที่ปรวีไม่พอใจฉันก็จะถามเธอด้วยความเป็นห่วงเธอกลับย้อนว่าหยุดเป็นสามีที่กลัวเมียได้แล้วและบอกให้ฉันไปหาแม่แล้วก็ดูแลเธอและพอเวลาแม่ไม่พอใจฉันก็พยายามทำหน้าที่ลูกชายที่ดีฉันถามเธอพยายามดูแลเธอแต่เธอกลับว่าฉันเป็นลูกแง่บอกว่าให้ฉันไปดูแลเมีย พวกเขาเป็นอะไรกันเหรอทั้งที่ดูละครมาตั้งหลายปีหลายเรื่องพวกเขายังไม่เคยทะเลาะกันเลยพวกเขาตั้งทีมมาต่อต้านฉันพวกเขาวางแผนต่อต้านฉันในบ้านของฉันเองนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นายถูกสาปเพราะเป็นนักธุรกิจที่โหดเหี้ยมนายเป็นแซนด์วิชระหว่างเมียกับแม่ของนายยังไงเล่าใช่ไหมล่ะ
ฉันถึงต้องได้คำแนะนำไงเล่า
นี่ ฉันจะไม่ให้คำแนะนำผิดๆนะไปบอกแม่กับปาลวีว่าพวกเธอเป็นเทพธิดา ทำให้ชีวิตของผู้เผด็จการเหมือนอยู่ในนรกเลยล่ะ โอเคนะ โอ้ยฉันจะไปดื่มแล้ว
โอเค
นี่ วันนี้นายอยากดื่มเหรอ
อ๋อจะดื่มน้ำอัดลมไงมีอะไรเล่า
อ๋อใช่โทษทีนี่มันวันดิวาลี
ฉันไปได้หรือยัง
ไปสิ
ไปเถอะนี่มันจะช่วยเพื่อนเราในวันเดียวเลยยังไง
เขาอยากได้คำแนะนำ
ต่อสิ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ในมหาภารตะยังมีพระกิตนะแม้ฉันจะไม่มีเขา ฉันก็จะทำให้แม่กับลูกสะใภ้ได้สู้กันคอยดูได้เลย
นี่นายเป็นอะไรไปเนี่ย
ใครอะ
ลูกของพ่อจะลงโทษสำหรับการกระทำของพ่อ
ฉันไม่มีลูกชาย
พ่อเรียกผมว่าลูกชายทำไมแล้วการทำผิดของพ่อล่ะพ่อต้องชดใช้กับสิ่งที่พ่อทำสิ
นี่ฟังนะรันบีอย่าทำให้พ่อรำคาญ
โอ้พ่อรู้สึกแย่เหรอน่ารักจังเลยพ่อ
เฮ้ยรันบี
ทำไมพ่อคอยแต่จะตีผมอยู่เรื่อยเลยจริงจังกับกฎหมายบ้างสินี่ถ้าหากว่าผมโทรไปแจ้งความนะรับรองเลยพ่อเนี่ยได้ติดคุกแน่
รันบี กฎหมายมันแรงแต่อย่าประเมินพ่อต่ำไป ทนายจะมาพรุ่งนี้ พ่อจะตัดแกออกจากทายาทซะ
พ่อมาทำนี่กันเถอะนะผมฟังความต้องการของพ่อมามากแล้วก่อนที่พ่อจะโทรหาทนายนะไล่ผมออกจากบริษัทก่อนเลยไล่ผมออกเหมือนกับว่าผมไม่มีค่าอะไรสำหรับพ่อเลยผมเป็นพนักงานที่ไม่ได้เรื่องไล่ผมออกเลยพ่อไล่สิไล่ผมออกไปเลยไม่อยากทำแล้ว
งั้นเหรอนี่แกกำลังหาประโยชน์จากความโมโหของพ่ออยู่อย่างนั้นเหรอแกคิดว่า
ใช่พ่อ
พ่อจะไล่แกออกจากบริษัทเพราะความโมโหเหรอรันบีไม่มีใครในโลกนี้จะหาประโยชน์จากอารมณ์ของพ่อได้หรอกเข้าใจไหม ยกเว้นแม่ของแก เธอเอาเปรียบจากความรักที่พ่อมีให้แล้วก็ให้กำเนิดลูกชายอย่างแกมา แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะวางกับดักไว้ให้แกฉันจะเพิ่มงานให้แกแกต้องทำงานกับฉันตลอดไปเลยคอยดูแล้วก็เป็นงานที่หนักด้วย คอยดูเลย
บอกอะไรผมหน่อยสิพ่อนี่พ่อการผ่าตัดเข่าของพ่อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมนี่พ่อแกล้งเจ็บเพราะว่าพ่ออยากให้ผมไปทำงานให้พ่ออยากให้ผมเป็นพนักงานบริษัทพ่ออยากพิสูจน์ว่าพ่อเนี่ยเป็นใหญ่ตั้งใจทำใช่ไหมเนี่ยฮะบอกผมมา พ่อตั้งใจให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม หลอกใช้ผมนี่นะ
นี่แกคิดว่าพ่อแกล้งเจ็บงั้นเหรอพ่อต้องโกหกคนหลายคนเพื่อให้แกมาช่วยพ่อทำงานเนี่ยนะพ่อดูเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลยเหรอ แกเรียกพ่อว่าคนเผด็จการพ่อแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่พ่อเป็นพ่อแกนะ พ่อจะทำแบบนั้นทำไม
ผมขอโทษนะพ่อผมขอโทษ ผมขอโทษนะพ่อผมไม่เคยอยากทำให้พ่อเสียใจเลย ผมแค่ล้อเล่นเองพ่อ พ่อนี่ แย่จริงๆเลยผมคิดว่าพ่อเสียใจจริงๆอ่ะทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ
พ่อรู้ว่าพ่อเป็นเนี่ย
พ่อนิสัยไม่ดีเลย
พ่ออาจจะนิสัยไม่ดีแต่พ่อเป็นพ่อแก <laughs> ฉันชอบแกล้งแกมากเลยมันรู้สึกดีกว่าการหาเงินเสียอีก มันทำให้ฉันพอใจมาก
ผมแน่ใจว่าพ่อรู้สึกดีมากแต่ว่าพ่อเนี่ยไม่ฉลาดเลยนะพ่อหลอกผมไม่ได้หรอกผมเป็นคนดีและผมไวต่อความรู้สึกด้วยผมถึงได้รู้สึกว่าพ่อโกหกหลอกผมเนี่ยไม่ง่ายหรอกนะ แล้วผมเรียกพ่อว่าเผด็จการแต่ก็ไม่ได้แปลว่าผมไม่รักพ่อนะผมรักพ่อนะพ่อ
พ่อรู้ไอ้ลูกชาย พ่ออาจจะว่าแก ตีแกขู่แกบ้างแต่พ่อก็รักแกนะ ลูกชายของพ่อ พ่อรักลูก
ผมก็รักพ่อนะ Happy วันดิวลี ครับ
Happy Diwali เหมือนกันนะลูก Happy New Year แล้วก็ทุกอย่างเลยฟังนะพ่อไม่ได้ให้อะไรแกในวันดิวาลีแต่ว่าพ่อมีของขวัญให้แกนิดหน่อยนะพวกเราพนันกันว่าจะทำให้แม่ของแกทะเลาะกับย่ากัน
อ๋อใช่ใช่พ่อเป็นคนพนันกับผมนี่
พ่อรู้พ่ออยากให้แกดูตัวอย่างหน่อยนะ
โอเค
ปกติแล้วลูกสะใภ้จะตั้งความเข้าใจผิดระหว่างแม่สามีกับสามีใช่ไหม เท่าที่พ่อรู้พ่อไม่คิดว่าผู้ชายคนหนึ่งจะสร้างความเข้าใจผิดระหว่างภรรยาของเขากับแม่ของเขาได้
ไม่มีทาง
เดี๋ยวพ่อโชว์ให้ดูนะโอเคไหมล่ะ เห็นด้วยตาของแกเองเลยและพ่อก็จะชนะแน่นอนบาลวิที่รัก
โชคดีนะพ่อ
โอ๊ย
อ๋อ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงผมผิดเองครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เป็นไรไหมไม่ต้องขอโทษนะไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดนาย มานี่นะเป็นอะไรไปคุณมองผมหรือว่าคนอื่นอยู่เนี่ยผมบอกว่าให้ระวังแต่ทำไมคุณเอาแต่ยิ้มเนี่ย
คือ
นี่คุณคิดอะไรอยู่
ขอโทษค่ะ
นี่พนักงานคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคุณควรจะขอโทษผมสิคุณทำให้ผมเสียเวลาในชีวิตไปตั้ง2 นาที
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรผมมีธุระนะต้องไปก่อน
ที่ไหนคะ
คือที่จริงแล้วผม อย่าบอกใครนะ ผมอยากไปเจอภรรยาของผม ปราเกียจะไปเซอร์ไพรส์เธอ
คุณจะทิ้งงานปาร์ตี้ไปเหรอคะ
เบาๆสิเดี๋ยวมีคนได้ยินเดี๋ยวพวกเขาไม่ให้ผมไปเงียบๆหน่อย
แต่ว่าฟังนะคะอาเลียบอกว่ามีแขกสำคัญกำลังมาหาคุณน่ะ ช่วยรอสักหน่อยนะคะ
โอ้ยจะทำยังไงกับอาเลียดีเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
รอสักเดี๋ยวนะคะยังไงคุณก็ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ปาเกียเธอก็ไม่ได้รอคุณอยู่คุณเจอเขาแล้วค่อยไปก็ได้
คุณพูดถูก ผมจะเจอเขาถ้าเขามาถึงใน10 นาทีนี้ไม่งั้นก็คงต้องตามใจผมแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะบอกความรู้สึกของฉันกับคุณยังไงดี ฉันจะบอกคุณสิ่งที่ฉันรู้สึกเวลาที่มองคุณได้ยังไงกัน มันยากที่จะรักกับคนที่คุณไม่สามารถแชร์ความรู้สึกด้วยได้ ปราเกียน่ะโชคดีจริงๆนะคะ เธอช่างเป็นผู้หญิงที่โชคดี แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่กับเธอก็ตามแต่คุณก็ได้แชร์ความรู้สึกให้กันและกัน ฉันไม่รู้ว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน การหารักแท้ หรือการเป็นคนโชคดี ริชี
ครับป้า
เธอพอมีเวลาว่างไหม
ครับป้า ผมว่างครับผมไม่ต้องไปไหนตอนนี้ว่างอยู่นะครับป้า
ตอนนี้มากับป้าหน่อยนะ
ไปไหนล่ะครับ
นี่มากับป้าเถอะนาไปกันเถอะ
ป้าผมไม่อยากไปงานปาร์ตี้นะครับ
ป้าไม่ได้ขอให้เธอมางานปาร์ตี้แค่มากับป้าน่ะ
ป้าไม่ได้ไปปาร์ตี้เหรอครับ
งั้น เธอไปส่งป้าได้ใช่ไหมล่ะฮะ ป้าหมายถึงไม่ต้องเข้าไปข้างในน่ะป้าไปคนเดียวมันรู้สึกแปลกๆมาด้วยกันหน่อยสิ
ป้านี่เหลือเชื่อจริงๆ
ฟังฉันพูดหรือเปล่าหรือต้องให้ฉันขอร้องอีกครั้งเนี่ย
ไปครับ
บายจ้ะมัทุ
ว่าไงจ๊ะปารวี
ค่ะวิกรม
คุณทำอะไรอยู่เหรอ
เปล่าค่ะคุณมีอะไรหรือเปล่าคะต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมมีอะไรอยากจะบอก
ค่ะวิกรมบอกฉันมาค่ะ
คุณดูสวยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ แต่มีบางคนที่บอกว่าคุณไม่สวยนะแต่คือผม ไม่กล้าบอกว่าใคร
ใครเหรอคะ
ปรวีผมไม่สนว่าแม่จะพูดอะไรแต่ผม
แม่พูดว่าอะไรคะ
คือแม่พูดว่า
วิกรมคะบอกฉันมาแม่พูดว่าอะไรคะ
ช่างเถอะนะนี่มันวันดิวาลีอย่าไปคิดถึงมันเลย
บอกฉันมานะ
แม่บอกว่าปรวิเริ่มแก่แล้วแล้วเธอก็เริ่มดูเหี่ยวย่นไม่สวยเหมือนตอนสาวๆแล้วก็หลายอย่างเลยนะแต่ว่า
แม่คะ
เอาไงจ๊ะ
ขึ้นมากับหนูหน่อยค่ะหนูอยากจะคุยด้วยขอโทษนะคะพวกเราขอตัวสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวฉันมาค่ะ
มาค่ะแม่มาค่ะ
นี่มีอะไรเนี่ยฮะ
วิกรมคะแม่ของคุณอายุมากขึ้นสายตากับสมองของเธอถึงได้ทำงานไม่ค่อยดีแล้วยังไงล่ะ
หืม วิกรมเธอพูดอะไรเนี่ย
แม่ครับผมขอโทษแต่แม่ไม่ควรพูดถึงปรวิแบบนั้นในวันดิวาลีแบบนี้นะครับ
แม่พูดอะไร
แม่น่าจะพูดแบบนั้นล่ะค่ะ
นี่ เธอบอกว่าแม่พูดถูกแต่ลูกกำลังจะบอกว่าแม่ผิดที่พูดแบบนั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปรวิคุณพูดอะไรเนี่ย
แม่คะ ลูกชายสุดที่รักของแม่ แม่ตามใจเขาจนเขาเสียคนแล้วค่ะเขาเริ่มโกหกหนูเขาบอกว่าแม่พูดว่าหนูเริ่มแก่แล้วนะคะหนูได้ยินชัดเจนเลย
ฮะ
แล้วหนูก็ดูไม่สวยแล้วด้วยหนูดูไม่สวยเหมือนกับตอนสาวๆแล้วล่ะค่ะแม่เชื่อไหมคะ
คนโกหก
คือผมที่นี่คนเยอะแยะเลยแม่อย่าทะเลาะกันที่นี่สิ
แม่ขอให้เขาอีกข้างของแกแตกด้วย
แม่พูดอะไรนี่มันวันมงคลนะ
วิกรมคะ
จ้า
แม่ไม่มีทางพูดอะไรแบบนั้นถึงฉันอย่างแน่นอนแม่ก็มีอายุแล้วเหมือนกันท่านถึงได้รู้ว่าความแก่เป็นสิ่งที่ล้ำค่าหนูพูดถูกไหมคะ
ใช่จ้ะ
และแม่ไม่ได้มีปัญหากับอายุที่มากขึ้นแต่คุณน่ะมี ความจริงแล้วแม่พูดเสมอว่าอายุจะมีผลต่อความงามของผู้หญิงแต่คนเราก็จะฉลาดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
นี่อย่างเดียวที่เขามีเนี่ยก็คือผมหงอกนะลูกพยายามสร้างความขัดแย้งเหรอ ลูกทำให้เราขัดกันนี่เองน่าไม่อายจริงๆ
โอ้ย แม่ปรวิฟังผมก่อนนะ Happy Diwali นะ ปรวิฟังผมก่อนสิ คุณ
นี่พ่อเกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมนึกว่าแม่สามีทำให้ลูกชายของเธอกับลูกสะใภ้มีปัญหากันซะอีกผมไม่เคยเห็นใครที่อยากสร้างปัญหาระหว่างแม่ของเขากับภรรยาเลย ไม่เป็นไรนะครั้งนี้ขอให้ครั้งหน้าโชคดีนะพ่อโชคดีนะ
ทำไมฉันเห็นผู้หญิงคนอื่นเป็นมิตรกับภรรยาฉัน แต่แม่สามีเป็นมิตรกับลูกสะใภ้เนี่ยล่ะ ทำไมพวกเขาไม่ทะเลาะกันบ้างเหมือนคู่อื่นเล่าเหมือนผู้หญิงคนอื่น
พ่อที่น่าสงสารพ่อทำตัวเองอีกแล้ว เราน่าจะบอกอารยันว่าพ่อแพ้พนันนะ <laughs> ไงสิตากีตา <laughs> Happy วันดิวาลีนะ
Happy Diwali จ้า
เธอสวยมากเลย เธอก็สวยมากแล้วงานตกแต่งเป็นไงบ้าง
ขอบคุณนะ
แล้วเป็นไงกันบ้างเนี่ย
นี่ชานะ
เอ้ย
พวกเธอซื้อพลุมาหรือยัง
นี่จะทำอะไรเนี่ยมองอะไรอยู่
เนี่ยรันบี
รันบีรันบีไม่อะไรดีเธอยิ้มทำไมเนี่ย
Happy ดิวาลี Happy วันดิวาลี Happy นะ
Happy Diwali
Happy Diwali
ขอบคุณ นี่ชานาฉันขอโทษที่อารยันพูดและทำนิสัยแบบนั้นกับเธอด้วยนะฉันขอโทษ
ฮะ
นายนั่นแหละที่ทำเขาไม่ได้ทำแม้เขาจะเป็นคนพูดแต่มันเป็นความผิดของนาย
ปราจีเธอทำอะไรเนี่ยเขาน่ะพูดดีๆแต่ว่าเธอน่ะ
เห็นไหมล่ะชานานี่มานี่หน่อยสิขอคุยกับเธอหน่อยนะนี่ฟังนะฉันรู้สึกไม่ดีกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนและฉันก็อยากจะไถ่โทษ
ดีๆเหรอ
ฉันก็เลยตัดสินใจจะช่วยเธอนะฉันช่วยเธอได้ฉันช่วยเธอได้จริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะฉันทำให้เธอได้ตั้งหลายอย่างให้ฉันขับรถไปรับไปส่งเธอที่มหาลัยกับที่บ้านอย่างได้เลยแล้วมีอะไรอีกล่ะ มีอะไรอีกนะอ๋อใช่ถ้ามีครั้งไหนที่เธอไม่สามารถเตรียมตัวมาสอบดีถ้าเธอไม่รู้คำตอบฉันจะช่วยเธอโกงได้เลยนะใช่แล้วล่ะแล้วถ้าเธออยากสนิทกับอาจารย์คนไหนบอกฉันได้เลยฉันรู้จักอาจารย์ทุกคนไม่ใช่แค่อาจารย์นะอาจารย์ใหญ่ฉันก็รู้จักด้วยมีใครแกล้งเธอหรือเปล่าล่ะไม่มีเหรอถ้ามีใครกล้ารังแกเธอนะบอกฉันได้เลยฉันจะอัดเขาเองอัดให้เละเลยล่ะเข้าใจไหมตกลงนะพวกเราเป็นเพื่อนกัน
โอเค ฉันจะบอกนายนะถ้าฉันต้องการความช่วยเหลือ
บอกมาได้เลยโอเค
จ้า
นี่ ป้าสาริตาโทรมาน่ะป้าอยากจะให้อะไรเธอหน่อย
ก็ไปเอามาสิฉันคุยกับรันบีอยู่
นี่ไม่
ใช่
อ่ะ
ต้องคุยแล้วนี่มันเรื่องด่วนป้าขอให้เธอไปและฉันก็อยากจะคุยกับรันบี
ใช่
อ๋อ
เป็นการส่วนตัว
ไม่เป็นไรนะชานาเธอไปเถอะฉันไม่ทะเลาะกับพี่สาวของเธอต่อหน้าเธอหรอกนะ
ไปสิค่อยกลับมานะ
บาย
มีอะไร ฉันทำอะไรล่ะ
นายทำอะไร นี่หยุดสิ่งที่นายกำลังทำนะหมายความว่ายังไงที่นายจะช่วยเธอนายสัญญาว่าจะช่วยเธอโกงช่วยเธอสนิทกับอาจารย์นายน่ะสอนเรื่องที่ไม่ดีกับเธอเลย ทำไมฮะชาฮานาน้องสาวของฉันน่ะเขาไร้เดียงสานะเธอตั้งใจทำหลายอย่างด้วยความจริงใจเธออาจจะมาขอให้นายช่วยและนายก็ช่วยเธอไม่ได้อย่าสัญญาอะไรมั่วๆสิแล้วทำไมต้องเล่นกับความรู้สึกของเธอด้วยล่ะฮะที่นายรักษาระยะห่างกับฉันก็ทำกับเธอด้วยเข้าใจหรือเปล่าล่ะอย่าเจ้าชู้ใส่เธอ
อะไรเนี่ยเจ้าชู้เหรอเจ้าชู้ อะไรกันเนี่ย
ฮะ ขอโทษนะคะ
เธอจีบกับแฟนตัวเองทำต่อไปเธอต้องการมันนี่นา
ฉันหมายความว่ายังไง
เธอแน่ใจนะว่ารันบีน่ะรักเธอน่ะ
รันบีจะต้องทนปราจีก็เพราะฉัน ไม่อย่างนั้นผู้ชายอย่างรันบีไม่มีทางไปยุ่งเกี่ยวผู้หญิงอย่างปราจีแน่นอน เบบีที่น่าสงสารของฉันคืนนี้ปราจีจะกลายเป็นแฟนของนายแล้วและพรุ่งนี้เธอก็จะกลายเป็นแฟนเก่า และฉันก็จะทำให้แน่ใจว่าเธอจะรู้ว่านายหักอกเธอเพราะฉันสั่ง สวัสดีค่ะ Happy Diwali ค่ะ พวกเราขอตัวสักครู่นะคะ
เชิญครับ
มีอะไรเหรอ
ก็เปล่าค่ะ
เธอเช็คว่านายใส่แหวนหรือเปล่า
แหวนเหรอ บางทีผมรู้สึกว่าแหวนนี่เหมือนกับเป็นกล้อง ที่คอยจ้องผมอยู่เลย
นี่คุณพูดอะไรเนี่ยแหวนไม่มีกล้องหรอกค่ะมันมีแค่ความรัก เท่านั้นเอง
อย่าโดนเธอหลอกแล้วไม่ใช่แค่กล้องแต่มีไมค์ที่บันทึกเสียงนายได้ด้วยรู้ไหม
ฉันก็รู้สึกเหมือนกันนะ
อย่าว่าอาเลียนะ
งั้นฉันจะชมเธอ
<laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ไปอะไร พี่ล้อเล่นนะ
อะไรอ่ะ
พี่ล้อเล่นอาเลีย พวกเธอเถียงกันพี่ก็อยากแกล้งอำเล่นทำไมต้องทำเข้มงวดล่ะ ทำไมต้องเข้มงวดกับเขา
ฉันไม่ได้เข้มงวดกับเขานะฉันทำไปก็เพราะความรักเท่านั้น
เธอบอกพี่ได้นะถ้ามีปัญหานะ เธอบอกได้ทุกเรื่องเล่าให้ฟังได้พี่เห็นว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป
พี่เห็นแต่ทำไมพี่ไม่รู้สาเหตุล่ะคะ พี่ทำกับเธอเหมือนเธอเป็นน้องสาวของพี่ ฉันเป็นภรรยาของเขา แล้วฉันก็เป็นน้องสาวของพี่ด้วยนะแล้วถ้าคนนอกเนี่ยพยายามจะขโมยของของฉันไปมันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสิพี่อาบี
อาเลียเธอไม่พอใจใคร ปูรับหรือว่าพี่คิดว่าเธอโกรธกับปูรับแต่ตอนนี้เหมือนเธอโกรธพี่แล้วล่ะ ใช่หรือเปล่า
ฉันไม่ได้โกรธหรอกนะ ฉันก็แค่กลัวว่าฉันจะเสียของของฉันไปมันก็แค่นั้นเองแหละค่ะ ฉันไม่ได้โกรธหรอก
ฉันได้ยินแล้ว
ถ้าได้ยินก็ทำอะไรสักอย่างสิ ให้สิ่งที่เธอต้องการ
เธอต้องการของที่เป็นของเธอ ฉันจะให้ของที่เป็นของคนอื่นกับเธอได้ยังไงล่ะ มันถูกที่จะพูดว่าความรักมันไม่เคยเติมเต็ม
ไม่ใช่ปุรับ นี่ไม่ถูกต้อง คนที่พูดมันเพราะฉัน ความรักของฉันจะเติมเต็ม ฉันสัญญาเลย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น โชคดีนะ
ขอบใจ
ไปสิ
ผมกำลังจะไปหาคุณฟุกกี้เพื่อเรา และความรักของเรา
นี่พี่
คุณจะไปไหน
พี่จะไปไหนเนี่ยฉันบอกเขาว่าแขกสำคัญของเขากำลังจะมาเขาควรอยู่ที่นี่สิ แล้วนี่เขาจะไปไหนเนี่ย
เขากำลังไปหาแขกคนสำคัญเหมือนกัน
ใครกัน
เดี๋ยวผมมานะ
ปราเกียงั้นเหรอ ถ้าปราเกียกลับมารีอาก็จะไม่มีความสุขอีกต่อไปลูกสาวอีกคนของปราเกียจะแย่งความสุขของรี